ปลุกเป็นรอบที่สอง หลังจากทานยาของโรงพยาบาลนะคะ ที่แบบห่างหายมา4 ปี มาแตวครับ
อืม
มาแตวครับ
ครับ
มาแตวครับ
ครับ
เป็นไงลูก รู้สึกยังไงครับ
ไม่ดีครับ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ได้นอนครับ
ได้นอนแล้วเป็นยังไงรู้สึกดี มีอาการปวดหัวเวียนหัวหรืออะไรไหมครับ ไม่มีนะครับมาแตวกินน้ำหน่อยได้ไหม แล้วมันเป็นยังไงมันเหมือนแบบ ลุกไม่ขึ้นเหรอลูก
ลุกไม่ขึ้น
ลุกไม่ขึ้นเลยเหรอ แล้วไม่หิวเลยเหรอปกติมาแตวนี่คือเรื่องกินสำคัญมากเลยนะ ไม่หิวเลยลูกเลยเหรอลูก ฮะ
หิว
หิวก็ขึ้นมากินสิครับ ขึ้นมากินไหม ขึ้นมากินไหมลูก อ่ะค่อยๆลุกนะค่อยๆลุกนะครับ ค่อยๆลุกครับอ่ะแล้วดื่มน้ำก่อนด้วยครับค่อยๆลุกแล้วดื่มน้ำครับ เออ ดื่มน้ำครับ
นี้ผมจะซ้อมเพลงไหวใช่ไหม
อืม ดื่มน้ำเยอะๆครับค่อยๆดื่มนะครับ ค่อยๆดื่มนะ เออ ตายแล้วเนี่ยนี่คือเหตุผลเนี่ยที่หม่าม้าไม่ได้ให้เขาทานยาเพราะว่าทานแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้แต่ก็ดีคือได้นอนนะคะยามีประมาณ6 ตัวได้ค่ะค่อยๆลุกนะลูก อ่ะ
อืม
เออค่อยๆลุกนะครับอ่ะต้องทำไงก่อนพับผ้าห่มอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาพับผ้าห่มก็ได้อ่ะแล้วหวัดดีใครลูก
ดีครับ
หวัดดีใคร
พี่แฟนคลับ
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะ อ่ะไหนดูซิ อ่ะต้องทำไงต่อ แล้วหน้าแปรงฟันครับ แล้วหน้าแปรงฟันก่อนครับ ดูอาการแล้วนะคะทุกคนกับการทานยาครั้งแรกไฟก็ไม่เปิดค่ะ อาบน้ำเลยนะ
หิวข้าว
เอาหนูหิวข้าวหนูแปรงฟันก่อนลูก
อืมวันนี้ผมจะซ้อมเพลงไหวป่ะ
อะไรนะ
ซ้อมเพลงไม่งั้นอาจจะไม่นอนคนอื่น
อืม อ่ะไม่ต้องโดนน้ำเลยเหรอลูก ไม่ใช้น้ำเลยเหรอลูก
ไม่ครับ
เอออ่ะแปรงไปก่อนนะแปรงไปก่อนนะครับ
ครับ
อะไรนะลูก
หนูดูมึนๆปะ
เออก็นิดหน่อยครับลูก
ไม่ได้เออหรอ
ไม่ได้เออครับ ไม่ได้เออครับอ่ะค่อยๆตักข้าวหิวข้าวใช่ไหม
หิวข้าว
แล้วหิวข้าวเมื่อกี้ก็ไม่ลุกเลย หิวข้าวก็ไม่ลุกเลยจ้ะ
เพราะว่าหนูวิ่งของหนูออกกำลังกายวิ่งตามปกติเลยเหรอ
เออ ไม่ต้องหมดนะหรือทุกคนคะก็คือมาม่าพักไว้ให้ตอนกลางคืนไว้อะนะคะมันจานกินของมาแตวอ่ะ
ครับ
จริงๆมาม่าเตรียมสลัดไว้ด้วยอะนะเดินเดินให้มันมีแรงหน่อยลูก
นี่ผมจะไลฟ์ไหวไหม
ไม่ไหวก็ไม่ต้องไลฟ์ครับเนี่ยวันนี้เนี่ยปกติเขาจะต้องลงไปกรวดน้ำค่ะสวดมนต์กรวดน้ำวันนี้ก็ไม่ได้ไป เป็นสล็อตอีกแล้วครับทุกคน เวลาเขาทานยาเนี่ยเมื่อสมัยก่อนน่ะเราจะเรียกเขาว่าตัวสล็อต <laughs> ตอนนี้ก็เหมือนกันเป็นตัวสล็อตอีกแล้วทุกคน มันเป็นยังไงอะทำไมมันเชื่องช้าจังอะลูกกินดีๆลูกนะ
ลูกเออ
มันรู้สึกยังไงอะ รู้สึกแบบอยาก
กดประสาทเลยครับ
เหมือนอะไรนะ
กดประสาท
กดประสาทคือมันจะรู้สึกช้าๆเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับ
แต่มาเตาก็ต้องลองทานสัก1 อาทิตย์นะลูกเพื่อจะได้ปรับอะครับเพราะว่าแต่มาเตารู้สึกตื่นมารู้สึกสดชื่นไหมล่ะรู้สึกว่าแบบเหมือนได้นอนเต็มอิ่มไหม
อิ่ม
เอาตาทุกคนตากลับมาอีกแล้วครับ ไม่ทำแบบนี้จมูกมัน นี่หมด จมูกแดงหมดลูก เคี้ยวด้วยครับ สรุปว่าทุกคนค่ะกินเสร็จปุ๊บ กลับเข้ามาสลบต่อเลยค่ะ แล้วดูสิ เหมือนสล็อตเลยอะเหมือนกลับมาเหมือนสมัยก่อนเลยค่ะ เหมือนสล็อตเลยทำอะไรช้าๆแล้วก็อยากจะนอนอย่างเดียว ม้าคงจะให้เขาทานประมาณ 2-3 วันลองดูก่อนนะคะเพราะว่าถ้าแบบ กลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเนี่ยคือเฉยๆเหมือนสล็อตอะค่ะก็คงจะต้องเอายาบางตัวออก ทุกคน หลังจากทานยาครั้งแรกในรอบหลายปีค่ะ